สวัสดีครับ เนื้อหาในคลิปนี้นะจะมาแนะนำหนังสือคณิตศาสตร์ปรนัยเล่มที่ 7 คู่มือตัดตัวเลือกนะหลังจากหนังสือคณิตศาสตร์ปรนัยเล่มที่ 1 ถึงเล่มที่6นะส่วนใหญ่ก็จะเป็นเฉลยข้อสอบเป็นชุดๆไปนะหลังจากทำได้แล้ว 6 เล่มนะก็ได้รวบรวมแนวคิดเทคนิควิธีต่างๆในการตัดตัวเลือกนะแล้วก็มาเขียนเป็นหนังสือเล่มที่ 7นะหน้าปกก็สื่อความหมายว่านะข้อสอบในช่วงปีนะพ.ศ. 2538 เนี่ยนะ ตัวเลือก 1 2 3 4 ตัวเลือกกขคงนะ มันถ้าเราใช้เหตุผลคณิตศาสตร์ดีๆบางครั้งตัดตัวเลือกได้เลยนะ มาอ่านคำนำท้ายปกหนังสือกันนิดหนึ่งนะ คณิตศาสตร์ปรนัยเล่มที่ 7 คู่มือตัดตัวเลือกรวบรวมและจำแนกแนวคิดในการตัดตัวเลือกของข้อสอบ นะคณิตศาสตร์ระดับม.ปลายนะข้อสอบที่มีชื่อเสียงในช่วงนั้นก็คณิตศาสตร์กคณิตศาสตร์กขข้อสอบเอนทรานซ์เนี่ยนะ แล้วก็ข้อสอบแข่งขันต่างๆนะข้อสอบสมาคมคณิตศาสตร์ข้อสอบแข่งขันคัดเลือกโอลิมปิกคณิตศาสตร์นะ อันนี้ก็นะหน้าแรกของหนังสือแหละนะคณิตศาสตร์ปรนัยเล่มที่ 7 คู่มือตัดตัวเลือก นะ ก็ดูประวัติศาสตร์กันนิดนึงนะสมัยนั้นก็ต้องมีการขอ ISBN นะซึ่ง นะ ไปขอที่หอสมุดแห่งชาตินะปัจจุบันก็ขอออนไลน์กันได้ละ นะ พิมพ์ครั้งแรกพ.ศ.อะไรนะ วางจำหน่ายที่ไหนนะพิมพ์ที่โรงพิมพ์อะไรนะก็ พิมพ์ครั้งแรกนะ 3,000 เล่มปีพ.ศ. 2538 จำหน่ายโดยศูนย์หนังสือจุฬานะ พิมพ์ที่โรงพิมพ์จุฬาอันนี้ก็มาตรฐานของหนังสือกระดาษโดยทั่วไปนะ มีข้อความบรรณานุกรมมี ISBN นะ วางจำหน่ายที่ไหนนะพิมพ์ที่ไหน มาตรฐานหนังสือกระดาษ หนังสือคณิตศาสตร์ปรนัยเล่มที่ 7 คู่มือตัดตัวเลือกนะปัจจุบันนี้ แจกฟรีนะ เข้าไปที่ Google แล้วพิมพ์ตัวนี้เลยนะคณิตศาสตร์ปรนัยเล่มที่ 7 คู่มือตัดตัวเลือก นะ มาที่นะเว็บนี้นะ เข้าไปเลือกเลยมีหนังสือหลายเล่ม 1 2 3 4 5 6นะใครที่ดูคลิปที่ผ่านมาอาจจะเก็บไว้หมดละนะ ส่วน2ภาพนี้เนี่ยนะได้แยกทำต่างหากนะเนื่องจากว่า คณิตศาสตร์ปรนัยเล่มที่7เนี่ยเนื้อหาเยอะนะ ก็แยกเทคนิคแต่ละวิธีไปทำคลิปให้ดูต่างหาก แต่ในคลิปนี้เนี่ยแนะนำตัวเล่มใหญ่นะเล่มใหญ่เป็นหลักไว้ก่อนนะหัวข้อย่อยตามสารบัญก็จะเห็นเลยนะฮะหัวข้อย่อยข้อที่2บันทึกคลิปให้แล้ว นะ งั้นสนใจหนังสือเล่มอื่นๆก็ไปเก็บ ได้ในเว็บนี้เลยนะ หนังสือที่นะวางจำหน่ายนะมีทั้งตำราเรียนสมการเชิงอนุพันธ์ คู่มือโปรแกรมสำเร็จรูป GeoGebra นะ MATLAB หรือนะคู่มือตัดตัวเลือกโดยทั่วไปนะอันนี้ก็เป็นอีบุ๊กที่วางจำหน่าย นะนักเรียนเตรียมสอบ TMO IMO ก็มาเลือกได้โลกทฤษฎีจำนวนโลกอสมการ นะมีหนังสือ นะเยอะแยะนะ ไปที่ร้าน Meb Market คำนำของหนังสือคณิตศาสตร์ปรนัยเล่มที่7นะมาอ่านกันนิดหนึ่งนะจะได้ขยายความกัน คณิตศาสตร์ปรนัยเล่มที่7คู่มือตัดตัวเลือกนะ ผู้เขียนได้รวบรวมแนวคิดในการตัดตัวเลือกข้อสอบต่างๆก็แปลว่าก่อนหน้านี้เนี่ยนะเฉลยข้อสอบมาอย่างน้อย6เล่มแล้วนะก็เลยรวบรวมนะแนวคิดในการตัดตัวเลือกให้ สิ่งที่สำคัญที่ผู้อ่านควรทราบก็คือแนวคิดหรือหลักการตัดตัวเลือก ไม่มีกฎเกณฑ์แน่นอนนะ เพราะว่าการที่เราทำนะ ตัดตัวเลือกทิ้งไปนั้นนะต้องประกอบด้วยทั้งตัวข้อสอบและตัวเลือก ต้องสอดคล้องกันนะ อย่างไรก็ตามนะสำหรับข้อสอบ Entrance และข้อสอบแข่งขันต่างๆที่ผ่านมา จัดได้ว่าสามารถใช้วิธีตัดตัวเลือกนะ ก็เลยรวบรวมเป็นหนังสือคณิตศาสตร์ปรนัยเล่มที่7ให้ หนังสือเล่มนี้พิมพ์ปี 2538 ปัจจุบันบันทึกคลิปขณะนี้เนี่ย 2565 ข้อสอบแบบตัดตัวเลือกก็ยังมีอีกมากมาย นะแล้วก็นะ จะเตือนนะนักเรียนทุกคนเลยนะวิธีจริงดีที่สุด เรียนขั้นสูงขึ้นเขาไม่ทำข้อสอบแบบตัวเลือกกันหรอกเขาทำข้อสอบแบบ อัตนัยนะ วิธีจริงกับวิธีลัดนะดีที่สุดและเร็วกว่านะอันนี้ก็ต้องใช้กับข้อสอบแบบตัดตัวเลือกแล้วล่ะนะ วิธีจริงกับวิธีลัดและวิธีตัดตัวเลือกดีที่สุดและเร็วที่สุด ทำไมเร็วที่สุดล่ะ นะก็ถ้าตัวเลือกมัน4ตัวเลือกแล้วตัดทิ้งได้ตั้ง3ตัวมันก็เร็วแล้วล่ะเหลือตัวเลือกเดียว นะสารบัญเนี่ยนะ โจทย์และตัวเลือกเป็นสูตรอันนี้ก็เป็นคำเฉพาะนะ ใช้บ่อยนะปัจจุบันก็ยังใช้อยู่ปี 2565 ก็ยังใช้อยู่นะ อย่างน้อยคำพูดนี้ก็เกิดในปีพ.ศ. 2538 แล้วล่ะนะ โจทย์และตัวเลือกเป็นสูตรนะ เหตุผลเกี่ยวกับ quadrant นะเซตคำตอบเป็นข้อใด เซตคำตอบเป็นสับเซตของตัวเลือกใดนะอันนี้เป็นภาษาข้อสอบเลยนะภาษาข้อสอบชอบถาม โดเมนคือเซตในตัวเลือกใด range คือเซตในตัวเลือกใด เนี่ยมาจากภาษาข้อสอบเลยนะ เพราะฉะนั้นนะในสารบัญพวกนี้เนี่ยนะ เป็นคำเฉพาะที่ใช้ในการตัดตัวเลือกได้นะก็มาอ่านกันสักนิดนึงนะ โจทย์และตัวเลือกเป็นสูตรบันทึกคลิปให้ดูต่างหาก1คลิป เหตุผลเกี่ยวกับ quadrant บันทึกคลิปให้ดูต่างหาก1คลิปเซตคำตอบเป็นข้อใดนี่เป็นคำพูดในข้อสอบเลย เซตคำตอบเป็นสับเซตของตัวเลือกใดอันนี้เป็นภาษาในข้อสอบ โดเมนคือเซตใด range คือเซตใดอันนี้ก็ภาษาในข้อสอบนะ ประพจน์จริงเท็จก็ตัดตัวเลือกได้นะ สมการอสมการเราอาจจะแทนค่า x ได้หลายค่าแต่ถ้าประพจน์เนี่ยมันมี2ค่าแค่นั้นแหละจริงกับเท็จ นะแทนค่าไม่มากแล้วหรอกนะเดี๋ยวก็ตัดตัวเลือกได้ นะ ทั้งข้อความนะในสารบัญพวกนี้เนี่ยนะได้บันทึกคลิปแยกต่างหากโดยละเอียดนะก็ติดตามกันดูได้นะ ในคลิปนี้เน้นเฉพาะตัวหนังสือก็เรียกว่าหนังสือเล่มหลักก็แล้วกันนะอันนี้คือหัวข้อย่อยแยกบันทึกคลิปให้นะหัวข้อหลักก็ จะแนะนำกันต่อไปนะ โจทย์และตัวเลือกเป็นสูตรนะ คณิตศาสตร์กปีพ.ศ. 2528นะผลลัพธ์ตรงกับข้อใดนี่ไงโจทย์เป็นสูตรในเทอมของ x ตัวเลือกเป็นสูตรในเทอมของ x นะแทนค่า x โจทย์เป็นอะไรถ้าตัวเลือกไม่ตรงก็ทิ้งไปเนี่ยคือ เหตุผลเฉพาะต้องตัวข้อสอบและตัวเลือกสอดคล้องกันจึงใช้คำว่าโจทย์และตัวเลือกเป็นสูตรได้ เลือก x เป็นพายส่วน2นะ เลือก x ที่ทดเลขได้ง่ายนะคิดเลขได้ง่ายถ้าใครไปเลือก x เป็นพายส่วน7ก็ ยากกว่าข้อสอบจริงอีกนะเลือก x ที่คิดเลขง่าย นะ พอเลือก x เป็นพายส่วน2โจทย์มีค่าเป็น2แทนค่า x ในตัวเลือกนะปรากฏว่า ตัวเลือก1เห็นชัดเจนเลยทิ้งทันทีเลยนี่2นี่1นะตัวเลือก2ยังอยู่ตัวเลือก3ยังอยู่ ตัวเลือก4ทิ้งแล้วเห็นไหมมันหาค่าไม่ได้ จากข้อสอบ4ตัวเลือกเหลือ2ตัวเลือกแล้ว นะแทนค่าที่คิดเลขได้ง่ายนะ x เป็น3พายส่วน2นะ หลังจากดูคลิปนี้แล้วก็ลองทำโจทย์ข้อนี้ซ้ำอีกทีแล้วกันว่าเราเลือก x เป็นพายส่วน4พายส่วน2พายส่วน6มันก็จำแนกตัวเลือกได้เหมือนกันนะ x เป็น3พายส่วน2แทนค่าในโจทย์แล้วมีค่าเป็นลบ2ตัวเลือก1กับตัวเลือก4ไม่ต้องไปแทนค่าแล้วนะทิ้งไปแล้ว แทนเฉพาะตัวเลือก2กับตัวเลือก3นะ ตัดตัวเลือก2ทิ้งได้อีกแล้วเพราะว่าแทนค่า2ครั้งได้คำตอบ นะ เหตุผลเกี่ยวกับควอแดนต์ก็ตัดตัวเลือกได้นะ ในหนังสือเล่มนี้ในคลิปเล่มนี้นะ ก็เอาบางข้อบางส่วนมาทำให้ดูนะแต่ถ้าคำว่าเหตุผลเกี่ยวกับควอแดนต์ก็ตัดตัวเลือกได้ บันทึกคลิปแยกต่างหากให้ดูนะ ตัวอย่างที่ 2.1 มาจากข้อสอบคณิตศาสตร์กปีพ.ศ. 2529 แทนเซตาลบ4ส่วน3ไซน์เซตาน้อยกว่า0นะ จากคำพูดนี้รู้แล้วนะเซตาควรจะอยู่ควอแดนต์ใดเห็นไหม คอสเซตามีค่าเท่าไหร่ นะแล้วก็ตัวเลือกก็บวกบ้างลบบ้างเห็นไหม แทนเซตาเป็นลบ คอสเซตาติดลบ เซตาอยู่ในควอแดนต์นะวาดรูปแล้วเขียนลงไปเลยนะ เหมือนกับหน้าปกเห็นไหมหน้าปกหนังสือสีแดงเนี่ยเป็นวงๆก็เห็นเป็นควอแดนต์แล้วล่ะนะ แทนติดลบเซตาควอแดนต์2หรือ4ไซน์ติดลบ ไม่ควอแดนต์3ก็ควอแดนต์4เพราะฉะนั้นเซตาต้องอยู่ควอแดนต์4เซตาอยู่ควอแดนต์4ตัดตัวเลือก3กับ4ทิ้งเห็นไหม ควอแดนต์4 cos เป็นบวกอ่ะเห็นไหม3กับ4ตัดทิ้งละ อ่านโจทย์ปุ๊บแทนลบ ไซน์ลบ นะควอแดนต์4 cos บวกตัดตัวเลือกทิ้งละ นะต่อไปนะ แทนค่าเลยวาดรูปกันนะโจทย์บอกมาว่าแทนเซตาคือ4ส่วน3นะคอสเซตาก็ต้อง3ส่วน5นะ เพราะฉะนั้นได้คำตอบเลย ก็เราดูแค่2ตัวเลือกนี่เห็นไหม เซตคำตอบเป็นข้อใดนะคนที่ทำโจทย์ข้อสอบเยอะๆเนี่ยจะเห็นว่านี่คือภาษาในข้อสอบเลย กำหนดโจทย์มายาวๆเสร็จแล้วถามว่าเซตคำตอบคือตัวเลือกใด เซตคำตอบตรงกับข้อใดนะ คณิตศาสตร์กปีพ.ศ. 2531 เซตคำตอบของสมการคือเซตในข้อใด นั้น เราก็ แทนค่าว่าโจทย์กับตัวเลือกนะ ถ้าเราแก้สมการนี้กับมองที่ตัวเลือกจะเห็นว่าตัวเลือกนี้เนี่ยนะ x เป็น1ได้ นะ1อยู่ใน โจทย์ไหมเห็นไหมลองแทนค่าเป็นจริงไหม x เป็น7ได้นะ x เป็นบวกลบ1ได้นะ เพราะฉะนั้นที่เห็นตัวเลือกเนี้ยนะชี้นำชัดเจนเลยอันนี้ x เป็น1อันนี้ x เป็น7อันนี้เป็น1หรือ7อันนี้เป็น1หรือลบ1มา เราก็เอาคำตอบในตัวเลือกเนี่ยขึ้นมาแทนในโจทย์ โจทย์ข้อนี้จริงๆแล้วตัวเลือกก็คือเห็นไหม x เป็น7เนี่ยแทนค่าในโจทย์แล้ว ไม่จริง พอไม่จริงก็ตัดตัวเลือก2กับ3ทิ้ง เนี่ย แทนค่า x เป็นลบ1พบว่าแทนค่าในโจทย์แล้วไม่จริง ตัดตัวเลือก4ทิ้งอีกละ แทนค่า2ครั้งตัดตัวเลือกนะ คำว่าโจทย์และตัวเลือกเป็นสูตรนะนอกจากคำถามข้อสอบเกี่ยวกับสมการอสมการแล้วเนี่ยบางครั้งก็ ข้อสอบแบบเวกเตอร์นะก็มีความหมายแบบนี้ด้วยโจทย์และตัวเลือกเป็นสูตร ตัวอย่างที่ 1.18 อันนี้มาจากข้อสอบแข่งขันนะ เวกเตอร์ u ขนาดเป็น1เวกเตอร์ v ขนาดเป็น2เวกเตอร์ w ขนาดเป็น3 w ตั้งฉากกับ v w นะมีทิศทางเดียวกันกับ u ค่าของนะขนาดเวกเตอร์ u บวก v บวก w เท่ากับเท่าใด นะ เงื่อนไขเท่านี้เนี่ยก็เข้าลักษณะโจทย์และตัวเลือกเป็นสูตรละ โจทย์ข้อนี้นะเข้ากฎเกณฑ์ของโจทย์เป็นสูตรและตัวเลือกเป็นสูตรดังนั้นเราเพียงแต่เลือก u v w ให้สอดคล้องกับโจทย์ ก็สามารถตัดตัวเลือกได้ เลือก u เป็นเวกเตอร์ i v เป็นเวกเตอร์ 2j w เป็นเวกเตอร์ 3i ขนาด u เป็น 1 ขนาด v เป็น 2 ขนาด w เป็น 3 w กับ v เห็นไหม w กับ v นั่นน่ะ i กับ j มันตั้งฉากกันนะ w กับ u นะทิศทางเดียวกันเพราะนี่คือ i นี่คือ 3i สอดคล้องเงื่อนไขของโจทย์ละ ขนาดของเวกเตอร์นะ u บวก v บวก w ก็ออกมาเป็น 4i บวก 2j นะ ขนาดก็ออกมาเป็น นะ square root 20 2 root 5 ตัดตัวเลือก 1 ทิ้งได้เลย ตัดตัวเลือก 3 ทิ้งได้เลย ตัดตัวเลือก 4 ทิ้งได้เลย นะเหลือตัวเลือก 2 เห็นไหม โจทย์และตัวเลือกเป็นสูตรนะแทนค่าเหมาะสมก็ตัดตัวเลือกได้ ย้อนกลับไปดูสารบัญกันนิดนึง โจทย์และตัวเลือกเป็นสูตรนะบันทึกคลิปไว้ให้ดูต่างหาก เหตุผลเกี่ยวกับควอแดนต์นะมีเยอะมากมีหลายข้อนะก็แยกบันทึกคลิปไว้ให้ต่างหาก เซตคำตอบเป็นข้อใดนะมีคลิปให้ดูนะสนใจสาระน่ารู้แบบนี้ก็ติดตามคลิปต่อๆไปนะเนื้อหาในคลิปนี้ก็เอาแต่เพียงเท่านี้ สวัสดีครับ